ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับพิสิฎฐ์ เหมือนเมืองนะครับวันนี้ผู้สมัครร่วมมาด้วยนะครับธัญวรรณเหมือนเมืองนะครับขอเสียงปรบมือกับผู้แนะนำนะครับของท่านและของผมครับคุณสุรชัยคุณบรรณิตาเขียวคำปันครับ วันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับทำอย่างไรนะครับที่มียอดทีมกลางนะครับเกิน1ล้าน PV ทุกเดือน นะครับไม่ผิดครับผมมียอดทีมกลางพาไดเกิน1ล้าน PV นะครับตั้งแต่ก่อนจะขึ้นวีนัสนะครับคือ 6-7 ปีที่แล้วแล้วก็ไม่เคยต่ำเลย นะครับแต่มันมีหลายเหตุการณ์นะครับที่มันควรจะต่ำกว่านั้น แล้วควรจะสูงกว่า2ล้านผมเคยสูงสุด2ล้านกว่าควรจะถึง3ล้าน4ล้าน นะครับวันนี้ก็มาคุยกัน เล่าแบบพี่ๆน้องๆนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเหมือนเราท่านๆนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับบ้านอยู่ลพบุรีมาแต่งงานคนสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ทำงานที่ลพบุรีเป็นโรงงานที่5ซึ่งโรงงานนี้ผมเจอ Giffarine เจอเพราะคนขับรถโฟล์คลิฟต์ในบริษัทเขาชอบหิ้วถุง Giffarine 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 แล้วผมก็ถามเขาว่า เป็นจุดๆหรือเปล่า คุณเป็นผู้ชาย มีเหล้าขายไหม ใครเคยโดนแบบนี้ไหม เคยทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวันนี้กับวันนั้นไม่เปลี่ยนผมก็เคยท่านก็เคย เพราะงั้นอย่าว่าแต่ยอด1ล้านเลย2ล้าน3ล้านจิบจิบ เพราะตอนนี้คุณมีต้นทุนไม่เหมือนที่ผมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมทำ Giffarine 13 ปีย่างเข้าปีที่14มีหลายช่วงที่ทำให้ผมต้องเลิกทำ เพราะเมื่อผมทำได้ระยะหนึ่ง ไฟภรรยาขอหย่าครับ ทำได้แค่ไม่กี่เดือนเอง เหตุผลเพราะหย่าเพราะก็ท้องลูกคนเล็ก ผมมาอินทาตื่นเต้น ไปงานแคมป์ตื่นเต้นไหม กลับไปเล่าให้ฟัง หันหลัง แล้วก็พูดว่า บ้าแล้วล่ะเธอ นะครับแต่เธอไม่ได้พูดแค่นั้นนะครับเธอก็พาผมไปหย่าตอนนั้นผมกำลังเมามันครับผมพาไปเข้าแคมป์นี่ไปพิโลกตอนนั้น ก็มีเพื่อนสหายนะครับที่ทำงานรุ่นเดียวกัน ยืนการด้วยกันมา นาน นะครับเพราะนั้นถึงบอกว่าพอผมหยุดทำเพราะภรรยาขอหย่าผมเลยต้องหยุด แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ผมกลับมาทำใหม่เหตุผลเพราะว่าหยุดไป4 ปีรายได้ผมยังมีอยู่ 1,000 2,000 3,000 บางเดือน 4,000 แต่คนที่รับคือภรรยา ครับผม นะครับแต่ช่วงที่ผมหยุดไปเนี่ย คนที่ทำงานรุ่นเดียวกันน่ะเมื่อปี 46 47อ่ะ ที่สมัครรุ่นเดียวกันเขาเป็นพาราไดซ์แต่ผมหยุดที่ตำแหน่งเมอร์คิวรี นี่คือเหตุผลหนึ่งนะที่ผมสามารถที่จะทำยอดเยอะๆได้ เพราะผมอายเพื่อน จะกลับมาทั้งทีโอ้โหเป็น Mercury หน้าตาแย่มากไม่ได้ ผมต้องการ smart ต้องการดูดี การกลับมาของผมได้รับการอนุญาตจากภรรยาเป็นที่เรียบร้อย กลับมาก็ต้องมาค้นหาวิธีให้มัน match กับตัวเองว่าทำยังไงให้ไว ผมบอกแล้วมันง่ายมากๆเลยแต่การพัฒนาตัวเองเราจะกล้าฝึกหรือเปล่าผมเริ่มคุยเรื่อง Giffarine เพื่อเช็คฟอร์ม ผมเริ่มคุยเช็คฟอร์มใครครับเช็คฟอร์มตัวผมเอง ว่าผมเวลาคุยเขาเนี่ยผมหน้าบางไหมผมอายไหมผมลองหิ้วถุง Giffarine เข้าโรงงานดูว่าผมยังหน้าบางอยู่ไหม แต่ผมก็ยังหน้าหนาครับเพราะว่าผมมีเป้าหมายชัดเจนคือผมมีความฝันที่ชัดเจนจากแคมป์ไง เฮ้ยมันโอเค มันฝึกได้นะครับเห็นไหมฮะ เริ่มพูดคุยเรื่องสินค้าคนรอบข้างสินค้าที่ผมเริ่มพูดคุยกลุ่มแรกๆก็จะเป็นสเปรย์ฉีดเท้าสเปรย์ฉีดเท้ากับยาดม ผมเริ่มต้นจากสินค้าที่ในบริษัทเขาใช้ ผมเริ่มต้นคุยเรื่องน้ำทับทิม เมื่อปี 50 เริ่มคุยกับใครฮะเริ่มคุยกับคนที่ผมรู้จัก4 ปีอะที่ผมทำงานในโรงงานอะผมเหลไว้บ้างไม่เหลไว้บ้างคุยคุยคุยเขาสนิทกับผมแล้วที่สำคัญเห็นไหมฮะ เริ่มค้นหาผู้นำจากผู้บริโภคโจทย์นี้พื้นๆเลยมันอยู่ในหัวทุกท่านอยู่แล้ว ผมค้นหาตรงนั้นก่อนง่ายๆอย่าไปเริ่มยากเอาคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็คือหัวหน้างานผม เขาชวนผมทำประกัน เสร็จไหม ผมเสร็จเขาหรือเขาเสร็จผม แลกกันทั้งคู่ แล้วเขาก็มาเสร็จเรา ใน Giffarine แต่เขาก็ไม่ได้ทำ Giffarine จริงจังแต่คนที่ทำ Giffarine จริงจังคือภรรยาของเขา ภรรยาของเขาเริ่มทำเริ่มสนใจเริ่มถามมาที่เรา จะทำยังไง เริ่มต้นอย่างนั้นจริงๆเลยยอดมันมาจากตรงนั้นลองผิดลองถูก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฮไลท์ กล้าท้าเลยนะ8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครทำภาคสนามเกินผมนี่ก็ที่สุดคนแล้วใน Giffarine นะครับผมยอมรับเลยสุดยอดมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะผมต้องการสำเร็จเร็วผมต้องหาความล้มเหลวให้มากที่สุด เพราะภาคสนามเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด เพราะสิ่งแรกๆเลยการปฏิเสธของเขาเนี่ยเรามองว่าคือเราไปชวนเขาเนี่ยมองว่าเฮ้ยเขาน่าจะมาเป็นเครือข่ายของเราแต่เราไม่ได้ไปชวนว่าเขาจะใช้สินค้าของเรา ตอนนั้นนะ คืออยากจะแบบทำยังไงก็ได้สะสมคนน่ะ สะสมคนน่ะเยอะๆๆๆๆใครสะสมคนเยอะยิ่งดีผมมองแบบนั้น แต่เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่ายอดซื้อน้อย ยอดซื้อน้อยผมเลยเอาใหม่ แผนกในโรงงานผมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่5แผนกแผนกหนึ่งไม่ต่ำกว่า 400-500 คน ผมวางผู้นำไว้แผนกละ1คน แผนกละ1คน วางไว้ก่อนเลยโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าติดตัวผมนี่1 2 3 4 5ผมทำได้ด้วย แต่5คนนี้ไม่ได้ทำทั้งหมดไม่ได้เก่งทั้งหมดแต่เขาสมัครติดตัวผม ผมมองว่าวันหน้าเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพื่อแย่งยอด คิดดักไว้เลยนะครับ แล้วมันก็เป็นจริงๆใครเจอเหมือนผมไหมฮะ แบบทะเลาะเบาะแว้งกันด้านล่างถ้าทำงานลงเดียวหลุดแย่งสายงานกันนู่นนี่นั่นช่วงระยะเวลาแค่พอ Giffarine เครื่องติดปุ๊บ ปีกว่าๆเองนะครับวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับโรงงานพนักงาน 4-5 พันคนเนี่ยพอ Giffarine มันบึ้ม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  เพราะนั้นผมบอกว่าทำงานโรงงานออกกะไปทำงานภาคสนามหัวมันถึงโตแบบนี้ไงฮะ เห็นไหมฮะแล้วกลุ่มสินค้าที่ผมเลือกลุยตอนนั้นเลยนะครับ ที่อยุธยาสิงห์บุรีลพบุรี คือการเกษตร พอเริ่มจากการเกษตรแล้วพอเข้ามาในโรงงานก็จะคุยเรื่องอาหารเสริมเครื่องสำอาง เรียนรู้จากเราครับเริ่มมีที่ประชุมที่อยุธยา เริ่มมีที่ประชุมที่สิงห์บุรี ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นจูปิเตอร์ นะครับเริ่มต้นเป็นจูปิเตอร์นี่ผมพยายามย้อนรอยพยายามนึกไปด้วยนะว่ายอดมันมาจากไหน คือยอดมันมาจากแรงเหวี่ยงครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับนิดนึงฮะ นี่ภาคสนามให้ดูภาคสนามมันมาจากตรงนี้ นี่ครับ พอผมไปออกภาคสนามเช่นออกกะผมไปช่วยนายกอไก่นายกอไก่เป็น Bronze Star นายกอไก่เป็น Bronze Star ผมไปคุยกับนายกอไก่ซึ่งอยู่แผนก A ผมกลับมานายขอไข่ติดตัวผมผมเอาเรื่องของนายกอไก่มาเล่าให้นายขอไข่ฟัง โอเคไหมแต่ผมเล่าตื่นเต้นอะ ผมเล่าให้เกิดแรงเหวี่ยง บางคนบอกเฮ้ยเขาไม่สนใจปุ๋ยอะที่บ้านเขาไม่มี เขาไม่สนใจปุ๋ยมีอย่างอื่นไหมโอ้โหอย่างนี้คุยง่าย ผมบอกว่าวันนี้ผงซักผ้าสบู่ยาสีฟันใน Giffarine เนี่ยสุดยอด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงภาคสนามด้วย เราอยู่กะเดียวกันครับเดี๋ยวไปด้วยได้ออกกะไปก็สาธิตสินค้า ง่ายๆครับการสาธิตสินค้าก็เหมือนปัจจุบันที่รู้นั่นแหละอย่าตีลังกาทำเด็ดขาด บอกผู้นำรุ่นใหม่ๆไว้เพราะผู้นำรุ่นแรกๆก็รู้ดี คืออย่าเยอะอะไรที่เขาคิดไว้แล้วลองทำดูให้มันหมดก่อน พอแรงเหวี่ยงมันเกิดเริ่มมีคำถามบอกว่า คือยอดมันเริ่มมาจากหมื่น 20,000เริ่มจากบอลเป็น silver silver เป็น gold Gold Star แรก Gold Star ที่2เนี่ยนะครับณขณะที่ผมกลับมาทำใหม่ที่อยุธยานี่คือกุญแจเลยนะครับ พอ Gold Star มาปุ๊บเนี่ยการรับค่าคอมทีเนี่ยผมไม่ให้เขาไปรับที่ศูนย์ ผมเอามาให้ในโรงงาน4ซองเนี่ยกว่าจะให้ถึงมือเขาเนี่ยโอ้โหผมคุยเป็นร้อยๆคน เล่าให้ดี คลี่ให้ดูเนี่ยเห็นไหมรายชื่อคนนี้เนี่ยอยู่แผนกนะเห็นไหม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  พูดอ่ะพูด คือเรารู้เรารับจริงไงเพราะผมเป็น Mercury หนักหนักเน่าก็ปรับหนักหนักเข้านะครับก็ปรับเป็นจูปิเตอร์ยอดก็มา 80,000 90,000 เริ่มตัด เริ่มมีโกตามมาคุยง่ายไหมทีนี้ แรงเหวี่ยงเกิดขึ้นแรงมากเลยครับเริ่มคนนี้เริ่มคุยบางคนค่าคอม 5,000 คุย 6,000 ก็มี คือหลายคือมันต้องยังไงอ่ะมันต้องแบบหิวแสดงอิ่มอะคุณเข้าใจไหมเนี่ย คุณเข้าใจคำนี้ไหม อยากได้เองอะแต่คุยกับเองอะ อดทนอะอยากได้เองทำธุรกิจอะ แต่คุยเรื่องสิ่งที่เองชอบอะ ใช้ได้เลยนะ บางคนเนี่ยเขาไม่ทำกับเราหรอก แต่อยู่บริษัทเดียวกันหรือทำงานหน่วยงานราชการเดียวกัน พอตอนแรกเราชวนเขาเขาไม่ทำแต่พอเราไปชวนขอไข่เขาทำเขาก็ไปต่อ ขอไข่ หรือไปต่อคอควายลูกทีมขอไข่ก็มี แต่เราอย่าไปทำท่าแอคอาร์ตเขานะคนพวกนี้เวลาเขาต่อเรานิ่มๆไปก่อนแบบอยากได้มาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่มาโหม่เป็นเหลนซะงั้น เป็นลูกไม่มาเป็นเหลนเอาละครับทางลึกมาแล้ว อยากได้มาเป็นโอ้แต่ใจเย็นเพราะมันต้องอีก2ชั้นใช่ไหมเดี๋ยวกอไก่ขอไข่เนี่ยถ้าเราไปตะล่อมทางล่างงองูคอควายอย่างเงี้ยเดี๋ยวกอไก่ขอไข่จะ รู้สึกเหมือนกับ ขาดความมั่นใจเพราะเขายังทำงานประจำและอีกอย่างหนึ่งคือยังไม่ทำเต็มร้อย แต่ผู้นำไปอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องค่อยๆตะล่อม หิวแสดงอิ่ม พี่ใจเย็นครับไม่ต้องรีบซื้อหรอกอยากให้ซื้อไหม พี่ไม่ต้องรีบขึ้นโกหรอกนะอยากให้ขึ้นไหม เช่นกันการเป็นพาราไดซ์สำคัญ วันนี้ผมคุยกับคนที่เป็นโกถึง Saturn นะครับเดี๋ยวพาราไดซ์ค่อยว่ากัน เดี๋ยวพาราไดซ์ค่อยว่ากันมัน ไม่หมูหรอกยอดพวกนี้ไม่ได้เสกมา Giffarine ล้วนๆและไม่ใช่คนเก่งด้วยก็บอกแล้วจบช่างไฟฟ้า นั่งหน้าที่นี้มีคนยอดเยอะกับผมเยอะแยะแต่ไม่หล่อนะผมหรอก นะครับเพราะนั้นถึงบอกว่าวันนี้เรามาแบ่งปันประสบการณ์มันต้องแบกันนะ อ่ะสร้างแรงเหวี่ยงกับคนรอบข้าง นี่ไฮไลท์สร้างยอดเฉพาะกลุ่มนะอย่ามั่วเชียว5สายเนี่ย5สายเนี่ยผมให้ทุกคนคนละกากคนละกลุ่ม อีกกลุ่มนึงผมจะคุยเรื่องเครื่องน้ำ อีกกลุ่มนึงผมจะคุยเรื่องปุ๋ย เรื่องปุ๋ยนี่ไฮไลท์นะทีมงานผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะบอกเลยว่าปุ๋ยนี่ผมไม่ค่อยเก่งนะ อยากรู้นี่เอาเบอร์วิทยากรไป ทำไมถึงไม่ผมไม่ชอบมันร้อนเล็กๆผมเลี้ยงควายผมเบื่อแล้วผมร้อน อย่ามายุ่งกับผมนะ เชื่อไหม ทีมงานน่ะหรือว่าพวกคุณที่นั่งอยู่ด้วยซ้ำไปคือบางทีห้ามอะไรอ่ะเหมือนยิ่งยุเข้าใจไหม อยากลอง เนี่ยส่วนใหญ่ทีมงานลองก็สนิทกับวิทยากรป้อผมก็ สาธิตสินค้าไปอย่างอื่นไป คือแต่ละคนเนี่ยเขาจะเก่งแต่ละกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเก่งเครื่องสำอาง อีกสายหนึ่งอะนะแต่ละสายแต่ทุกครั้งพออยู่ไประยะหนึ่งมันก็จะเก่งกันทั้งหมดอะ พอเราเรื่องราวหรือว่าเอาเขาเนี่ยไปช่วยในกลุ่มหนึ่งคือจะคุยกันอะคือผมบอกว่าพอแรงเหวี่ยงมันเกิดแล้วนะ ทุกคนก็ได้เงินคนนี้ก็ได้เงินคนนี้ก็ได้เงินถ้าอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้มาช่วยเรื่องเครื่องน้ำมาไหม เอาแรง เอาแรงนะ วันนี้ไม่ได้เลยการขอแรงกันเนี่ยไม่ได้ต้องเอาแรงกัน แบ่งกัน นะครับ โอ้สุดยอดนะครับนี่คือกิฟฟารีนสร้างยอดเฉพาะกลุ่ม อย่าลืมนะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมลุยมากๆเลยก็เป็นน้ำทับทิม น้ำทับทิมเนี่ยผมจำได้แม่นยำเลยคือว่าเวลาผู้หญิงมีรอบเดือนแล้ว คือเวลากินแล้วไม่ปวดท้อง แล้วคนที่พูดก็คือภรรยาผม ผมจำแม่นเลยพอเอ่ยถึงน้ำทับทิมนี่กินเลยพอรู้ว่าตุยๆมานะ กินเลยโอ้โหนี่ฟืดเลยผมจะไม่พูดเรื่องมะเร็งเต้านมไม่พูดนู่นนี่นั่นนะเอาอาการเดียวก่อน ถ้าเป็นผู้ชายก็ความดันโลหิตสูงโอเคไหม ผิวดีไม่เพลีย โอ้คุยอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากแต่พอแรงเหวี่ยงมันเกิดปุ๊บมันนับทับทิมสมัยก่อนมันไม่ได้3แถม1อย่างนี้ทุกเดือนนะมันแถมบ้างไม่แถมบ้างคุณเข้าใจป่ะ ต้องมาลุ้นกันต้องบอกเนี่ยมันจะหมดโปรแล้วมันหมดจริงๆเห็นไหมล่ะ เห็นไหมไม่มีกินเลย ซื้อเยอะๆนะจ้า กลับบ้านเนี่ยให้แม่ซื้อเลย เวลาผมคุยกับผู้นำผมคุยยังไง ผมคุยอย่างนี้ครับผมบอกว่าวันนี้เฉพาะเงินเดือนในบริษัทที่ผมอยู่เนี่ย เฉพาะเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนนะครับ จ่ายให้พนักงานเนี่ย 4,000 กว่าคนเนี่ยประมาณ120 ล้านขึ้นนะครับ มันไปอยู่ไหนบ้าง มันไปอยู่กับการส่งบ้านส่งรถค่าเลี้ยงดูลูก แต่สิ่งหนึ่งไปอยู่กับห้างสรรพสินค้าผมก็คุยอย่างเงี้ยซึ่งเงินก้อนนี้น่าสนใจ ผมต้องการสักล้านหนึ่งในโรงงานเนี่ย การต้องการก็คือมันต้องมีทีมงานช่วยกันเราเป็นพี่เป็นน้องกันทำธุรกิจไล่เลี่ยกัน เหรอ วางเป้าหมายเดียวกัน นะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ความที่ว่าเราทำไล่เลี่ยกันนี่แหละมันเลยมีปัญหาในระยะยาว มันเลยมีปัญหาในเรื่องของแนะนำอะไรแล้วอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าแบบ คิดเองทำเองคุณเข้าใจไหม โอ้แล้วมันมีปัญหาในระยะยาวอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำให้ยอดธุรกิจผมหายไปเลย 400,000 บาทในเดือนนั้น นะครับอ่ะมาเรื่อยๆ อ่ะสร้างสายผู้นำคู่ขนานผมจะทำประมาณ 2-3 สายแค่นั้นเอง ที่เมื่อกี้บอก5สายเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันจะมีผู้นำจริงๆอยู่ 2-3 สาย แล้วมันจะเป็นที่มาของสายละไดละไดละไดด้วยซึ่งตอนนี้มันก็เป็นผลครับ มันเป็นผล นะครับมันก็จะมีไดขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาแต่เราจะรักษาสมดุลของการตัดพาราไดซ์เพราะเราทุกคนต้องเป็นพาราไดซ์ทุกคน ต้องเป็น X เป็นแกนเป็น Diamond กันทุกคน แต่เราจะรักษาสมดุลได้ยังไง ก็ต่อเมื่อเราทำไม่หยุด เราสร้างไม่หยุดแล้วเราจะไปสร้างกับใครล่ะตันแล้ว ใครตันแล้วมั้งฮะ ไม่มีนะฮะเรากลวงทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกกันละครับตราบใดคำว่าภาคสนามนี้ไม่ใช่ว่าลง คุณไปจินตนาการว่าภาคสนามนี่จะต้องมีคน10คนมายืนฟังผมพูดเรื่องปุ๋ยเรื่องเครื่องกรองน้ำเรื่องอะไรน้ำยาล้างจานแล้วไม่ใช่นะครับภาคสนามของผมคือการคุยกับใครก็ได้ที่อาบน้ำสระผมแปรงฟัน